ใครที่มีเล่ม10แล้วดูจนถึงตอนนี้นะแล้วก็ถ้าใครแข็งเหมือนกันถ้าใครแข็งเหมือนกันก็
อะไรแข็ง
ปกแข็งเกือบหลุดว่าไข่แข็ง
กูรู้อ่ะมึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านาอาปิติวิละ
มานะชูใจมณีมนะมนุษย์
ขอบคุณนะ
อะไรเนี่ย
ก็โบรุโตะไง
รู้จัก
อ๋อก็ท่านเชฟเขา
บอกให้รีวิวใช่ไหม
ใช่รีวิวอ่ะ
มีกี่อันแล้วอ่ะ
เขาเรียกเป็นเล่มนะเขาไม่ได้เรียกเป็นอัน
เอ้าเหรอ
งั้นต่อเลยนะ
ของเก่ามี7ใช่ไหม
ใช่ก็ซื้อมาอีก3อ่ะ8 9 10นะอันนี้ยังไม่แกะนะเดี๋ยวทดไว้ก่อนเนี่ยยังซีลอยู่เลย
เฮ้ยเอามือสะกิดได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่มันคนละค่ายกันอันนี้มันต้องใช้มีดกรีด
อ๋อเหรอ
เล่มหนึ่งนะฮะ
เล่มหนึ่งเป็นไง
ก็เป็นเล่มหนึ่งเนี่ย
โอ้โหทำไมขาดอย่างเงี้ย
โอ้มันบางพลิ้วมากเลยนะตอนนั้นเผลออ่านในห้องน้ำแล้วก็
โอ้นี่ดวงอะไรอ่ะ
<laughs> ดวงสมพงษ์ไม่ใช่แล้ว โธ่มันก็ดวงจากการขึ้นลาไง
เอานึกว่าใครกินขนมจีนแล้วเป็นดวง
ไม่เกี่ยวนะ
โอ้ด้านหลังก็ขาดอ่ะ
ใช่นะขาดหมดเลยอ่ะ
อีกเล่มหนึ่งแล้วมึงซื้อมาฟัดอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เฉินหลง
ไม่เกี่ยวกูหมายถึงไม่ดูแลหนังสือเลย
อ๋อนึกว่าพูดถึงเฉินหลงอะไรฟัดฟัดเดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์แยกดีกว่าเนาะแล้วแบบซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยนะอ่านเรื่องย่อด้านหลังให้หน่อยดิ
อ้าวเล่มหนึ่งไม่ทันแล้วอ่ะ
อ๋อเล่ม2ก็ได้นะไม่เป็นไรผมเปิดไปเรื่อยๆนะแล้วนะก็อ่านเรื่องย่อนะ
เดี๋ยว โอ้โหอาจารย์เขาทำอะไร
อ่านเรื่องย่อนะ
โอเคเอายังอ่ะ
เอาเลยนะ
โบรุโตะผ่านการสอบคัดเลือกจูนินรอบ 3อ๋อแล้วกูมั่วแล้วโอเคเช็คและได้รับคำชมจากบิดาโบรุโตะถึงกับน้ำตาไหลแต่เมื่อถึงการสอบจับคู่ประลองรอบที่3เขากลับใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ต้องห้ามเพื่อเอาชนะคู่แข่งนารุโตะเห็นอย่างนั้นโอ้
2นะ ทำไมนะ
ก่อยตกรอบเลยดิ
เอาเหรอ
จบเล่ม2
เอาแค่นี้เลยนะ
เล่ม3เลย
โอ้ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้กดหลังมันเขียนมาแค่นั้นน่ะ
โอเค
เล่ม3โมโมชิกิแปลงร่างจนดูดุร้ายหลังจากเขมือบคินชิกิเข้าไปกระทั่ง5ครั้งนี้ยังต้องพ่ายแพ้กับความแข็งแกร่งนั้น
โอ้นะสุดยอด
เดี๋ยวยังไม่จบคู่หูสุดแกร่งนารุโตะและซาสึเกะพุ่งเข้ารับมือแต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เป็นไงอ่ะ
ผู้ที่คุมกุญแจคลี่คลายสถานการณ์คือโบรุโตะ
โอ้ยลูกบ่าวนี่เอง
แผนการลับที่ซาสึเกะผู้เป็นอาจารย์ฝากฝังไว้กับโบรุโตะคือ
คืออะไรวะนะ
มันบอกแค่นี้จบ
อ้าวเหรอเฮ้ย
เล่มสีเลย
โอ้โหอะไรจะไวขนาดนั้น
โอ้หน้าปกสวย
นาเรื่องย่อ
โอเคโบรุโตะคอยคุ้มกันเทนโดบุตรชายของไดเมียวนะตอนแรกโบรุโตะก็เหน็ดเหนื่อยที่ลูกชายคุณหนูนะเอาแต่ใจ
ตกลงใครวะ
ไอ้เทนโดนะ
อ๋อ
แต่ด้วยความที่เล่นเกมการ์ดด้วยกันนะฝึกฝนดาวกระจายด้วยกันนะทั้งให้ทั้งคู่เปิดใจไว้
โอ้แล้วยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็โดน
โดนอะไรนะ
เดี๋ยวกูอ่านผิด
อ๋อให้แก้ตัวใหม่
แต่แล้วเทนโดกลับโดนใครบางคนลักพาตัวไป
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
โบรุโตะมีหน้าที่
หน้าที่อะไรอ่ะ
ก็มุ่งไปช่วยเหลือดิโอ้โห
เฮ้ยน้านี่มึงอ่านถูกปะเนี่ย
กูไม่แน่ใจหรอกกูอ่านไปอย่างนั้นแหละ
เอาเหรอ
เล่ม5
โอ้ยอะไรเนี่ยนะ
อ่ะมาต่อเลยองค์กรปวีณา
ไม่ใช่ปริศนานะ
อ๋อละโอเคเปลือก
เฮ้ยเปลือกส้มเหรอ
มึงอย่าขัดเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อตามหาภาชนะที่สูญหายไป โอ้เสียงรถดังแวก
เออปล่อยไปเถอะ
ระหว่างนั้นเองโบรุโตะกับนารุโตะก็ประลองฝีมือกันทว่า
เฮ้ยพอลูกต่อยกัน
ใช่มือขวาของนารุโตะกลับกลายเป็นอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์อะ
เฮ้ยจริงเด้
โบรุโตะที่โมโหโทโส
ฮะ
ถูกสั่งให้รับภารกิจใหม่อะมหันตภัยคืนการเข้ามาอีกครั้งเลยอะ
โอ้ยจริงเด้เออน้ามึงอ่านผิดปะเนี่ย
ตามนั่นแหละตามนั่นแหละเล่มต่อไปเลยเล่มหกเล่มหก
เออรู้แล้วนะ
อาโออดีตนินจาปรากฏตัวต่อหน้าของโบรุโตะในฐานะของศัตรู
เฮ้ย
ด้วยอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ต่างๆที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าทำให้พวกโบรุโตะไม่อาจรับมือได้ท่ามกลางความเป็นความตาย
เป็นไงนะ
เดี๋ยวกูกำลังจะเล่าแผนการที่โบรุโตะกำลังคิดขึ้นมาคือ
ยังไงอะ
VS versus
เฮ้ย
มันเขียนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์เปิดบ้านการต่อสู้เต็มรูปแบบยุคสมัยใหม่ของนินจาใกล้มาถึงแล้ว
ได้มาถึงนะ
นั่นแหละนั่นแหละเล่มต่อไป
โอ้โหน้ามึงอ่านมั่ว
เล่มสุดท้าย
เฮ้ยไม่ใช่
เอาเล่มสุดท้ายที่มีไงแล้วก็เล่มใหม่อะ
อ๋อ
อันนี้ใครวะ
คาวาอินะ
เขาเป็นใครวะมาสกิ
ไม่เกี่ยว
โบรุโตะได้พบกับคาวาอิเด็กหนุ่มที่มีอินคาเมะแบบเดียวกับตน
อ๋อที่มีไอ้จุดที่มือใช่ไหม
แต่ตอนนั้นเองนักล่าของเปลือกก็ได้โผล่เข้ามาเรียกคาวาอิว่าเป็นภาชนะ
อือหือ
คาวาอิตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในทีแรกเว้ย
แล้วยังไงต่อ
แต่เขาก็ได้ปลดปล่อยคาเมะออกมาจนโค่นล้มศัตรูลงได้และพลังที่ไม่ธรรมดานี่เองทำให้
ทำไมอะไร
สั่นพ้องกับอินของโบรุโตะ
อ๋อแบบคล้องกันใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเล่มใหม่เลย
ตอนนี้ต้องใช้มีดกรีดใช่ไหม
ใช่กรีดกับนิ้วไม่ได้มันคนละค่ายกันเนี่ยเฮ้ยกระชากเลย
เงียบทำไมเอา
ก็ดูอยู่ไงกำลังกระชากไง
โอ้ละ
เออนี่เล่ม95 บาทนะอ๋อดมก่อน อ๋อ
เป็นไง
สปริงซอง เออ อันนี้มันก็บางๆเฮ้ยเดี๋ยวเราจะห่อแล้ว
กูว่าทำขาดอีก ก็เรียกว่าเก็บซิป
เออใช่
กูนึกว่าห่อกระท้อน
ไม่ใช่ไม่มีกระท้อนนี่ไงนะก็พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะเนี่ย16 เมษาเนี่ย64เนี่ย
ให้กูอ่านด้านหลังไหม
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอ่านเฉพาะที่ผ่านมาพอสวยงามนะ
ซื้อมานานแล้วเนี่ย
ใช่เพิ่งแกะวันนี้แหละเนี่ยแกะให้ท่านเชฟดู
โอ้โห เจ๋งเลย
อ้าว อันนี้ก็ต้องกรีดนะ
นี่ถ้ากรีดแล้วขาดอ่ะ
ก็ต้องซ่อมอีก
โอ้โหมึงซื้อมาซ่อมเลย
ไม่ใช่ นี่ก็ค่อยๆกรีดนะโอ้โหน้าอย่าแซวดิ
โบรุโตะโบรุโตะคาวาอิคาวาอิมาสกิ
เออไม่ใช่คนละเรื่องนะ เราเปิดดูนะนี่โอ้ยกลิ่นมันน่าดมอ่ะ โอ้ย
เป็นไง
ก็โอเคนะแต่นี่มันรู้สึกมันหนาๆเหมือนกันนะ
จริงแน่
พิมพ์ครั้งที่หนึ่ง21นี่ไง64นี่เองนะเออเฮ้ยมัน ก็หนาขึ้นกว่าของเก่านะ เดี๋ยวรอดูอีกเล่มดีกว่าอันนี้เล่ม9นะครับ มาเล่ม10เลยเดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียวเลย นี่นะกรีดเลย
ไม่ขาดอ่ะ
<laughs> บุ๋มลงไปนึกว่าจะกรีดขาดตรงนั้นเอามาค่อยๆเอาแล้ว ปอก เฮ้ยอันนี้มันหนานะเนี่ยดมก่อน
หนาไง
นี่นะ เนี่ยอันนี้มันหนาเนี่ย เฮ้ย นี่อันนี้ว่าหนาแล้วนะแต่แบบเล่ม10หนาเลยอะ
หนายังไงวะ
คือเปรียบเทียบยังไงดีวะนะเหมือนกระดาษเนี่ยกับกระดาษเนี่ยมันคนละ
มันหน้าปกเหมือนกัน
เอ้ยมันรู้แล้วมันหน้าปกเหมือนกันนะอย่าเถียงคือกระดาษมันแข็งเว้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันแข็ง เนี่ยแล้ว
ก็เล่ม10เมื่อกี้วันที่27 สิงหา
ใช่ให้ดูกระดาษนะนี่ครับคือกระดาษมันแข็งนะเหมือนกระดาษปกแข็งเลยอะแต่ว่าอันนี้แบบนี่เนี่ยโอ้อันนี้บางพลิ้วเลยอะแล้วก็อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่แบบอัน10นี่แบบเฮ้ยคนละโลกเลยอะ
ฮะ
ใช่จริงนะไม่ต้องตกใจเนี่ยมันหนาจริง
อ๋อสงสัยเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ไหมว่าให้เป็นแข็งๆจะได้ไม่ขาดเพราะว่าเขาคิดว่ามึงทำขาด
โอ้โหไม่เกี่ยวนะเฮ้ยถ้ามันพัฒนาในทางที่ดีเว้ยราคาเท่ากันใช่ไหม95 บาทเนี่ยเนี่ย95 บาทโอเคถ้ามันแบบแข็งๆอย่างเงี้ยได้เนี่ยอย่างเงี้ย
บาดนิ้วขาด
ไม่ใช่ คือแบบ มันแข็งจนรู้สึกว่ามันคุ้มไงนะ
หรือว่ามึง limited อยู่อันเดียวอีกวะ
หรือไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าใครที่มีเล่ม10แล้วดูจนถึงตอนนี้นะแล้วก็ถ้าใครแข็งเหมือนกันก็
อะไรแข็ง
โอ้โหนะปกแข็งเกือบหลุดว่าไข่แข็ง
กูรู้อ่ะมึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหนะถึงไหนแล้วว่าลืมเลย
อะไรแข็งๆเนี่ย
โอเคก็บอกกันได้นะครับว่าแข็งเหมือนกันไหมนะเพราะยังไงก็ผมก็เล่มนี้ผมก็แข็งแล้วล่ะ
สีแง่สามงาม
ไม่รู้เลยนะชงมาอย่างนั้นก็ไปอย่างนั้นเลยแล้วกันนี่นะครับ10เล่มนะตั้งแต่ราคา65นะครับแล้วก็75ในเล่ม5นะแล้วก็95ยาวเลยแล้วก็เล่ม10
แข็ง
ประมาณนั้นแหละโอเคท่านเชฟรีวิวให้แล้วนะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว